สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านช่วงเทศกาลมาแล้วเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ทางที่หมอเจี๊ยบอยู่นะคะ ก็มีพายุเข้านะคะ ตอนนี้พายุก็เพิ่งผ่านออกไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ อาทีนี้นะคะวันนี้นะหมอเจี๊ยบก็จะมาทำคลิป Random นะคะ เป็น Random ในหัวข้อเขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขานะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงในหัวข้อนี้กัน แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาเลยว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง Random อาจจะตรงกับบางท่านนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าคลิปนี้นะคะ ดวงนี้นะจะถูกจริตกับท่านใด ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อาทีนะคะ ขออนุญาตนะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คคำว่าเกี่ยวกับตัวคุณก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ เกิดอะไรในชีวิตของคุณบ้าง ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าตรง ถ้าใช่ ถ้าใกล้เคียงนะ แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ ถ้าไม่ตรง ไม่ใช่ ไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ อาจจะต้องเลื่อนผ่าน หรือจะเน้นฟังเพลินๆก็ได้นะคะ หมอเจี๊ยบไม่ว่ากันนะคะ ตรงนี้นะ โอเค ถ้ามีเสียงแทรกอะไรนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในหัวข้อนี้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นการกรีดไพ่เหมือนเดิมนะ โอเคนะ คำใบ้ของคุณนะคะ ใบแรก แปดดาบนะคะ ตรงนี้นะ บางคนบางท่านนะคะ ช่วงนี้นะ อาจจะเป็นช่วงที่หนึ่ง คุณเจอปัญหา เจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างอึดอัด นะคะ กดดันสถานการณ์ที่เหมือนเห็นไหม ดาบแปดเล่มนะคะ ตรงนี้นะ ที่ร่ายล้อมคุณเอาไว้นะคะ คุณหาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ บาง บางคนบางท่านเหมือนถูกปิดตาเลยเห็นไหม ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ ที่มีผ้าปิดตานะคะ ตรงนี้ นะ อืม นะคะ หรือบางคนบางท่านช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะ อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ได้นะคะ มีปัญหาอึดอัดนะ มีเรื่องที่ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายกาย นะคะ ถึงคนคนนั้นของคุณนะ เขาจะพยายามแก้ปัญหายังไงก็ตามอะนะ แต่ เหมือนยิ่งแก้ก็ปัญหาก็ยังไม่หมดสิ้นอะตรงนี้นะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ นะ หรือบางคนบางท่านยังก้าวออกมาจากบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ก็ได้เหมือนกัน นะคะ ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอะมันเดินไปถึงทางตันนะคะ ออกมาไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะทีนี้ใบถัดมา นะคะ The Tower นะคะ ตรงนี้นะ The Tower นี้นะคะ บางคนบางท่านนะ อาจจะเป็นคนวันอังคารนะคะ The Tower นะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดเกิดขึ้นกระทันหัน รวดเร็วมากในความรักความสัมพันธ์ของคุณ บางคนนะคะ หนึ่ง อาจจะมีเรื่องของการโป๊ะแตกนะคะ การไปจับได้เรื่องนอกใจนะคะ เรื่องทำอะไรลับหลัง ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนบางท่านนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ตอนนี้มันไปต่อไม่ได้ มันถอยหลังไม่ได้อะนะคะ มันเลยทำให้คุณกับเขาตัดสินใจที่จะห่างกันก็ได้ หรือเพิ่งแยกทางกัน เพิ่งเลิกทางกัน อ่ะ เพิ่งเลิกกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหม ความสัมพันธ์ toxic นะคะ ตรงนี้นะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเลิกกันหรือว่าห่างกันก็ได้นะ เป็นได้สองกรณีนะคะ หรือไม่ The Tower นี้บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับช่วงนี้มีอุบัติเหตุอะไรไหม เสียเงินเสียทองอะไรหรือเปล่า มีของเสียของหายหรือเปล่าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมา <coughs> สองเหรียญนะคะ ตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้ เหรียญนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มีใครบางคนที่พยายามประคับประคอง พยายาม balance บางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะคะ พยายามคงไว้นะคะ ซึ่งสถานะและความสัมพันธ์ แม่หมอว่าที่ผ่านมาคุณพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ประคองให้มันไปได้แบบ ไปได้ด้วยกันอะไปได้ถึงฟากฝั่งนะคะ ตรงนี้นะ หรือบางคนบางท่านความสัมพันธ์นี้นะคะ เคยไปกลับกันมามากกว่าหนึ่งครั้ง เคยห่างกันไปละ แล้วก็กลับมาคบกันอีกนะคะ คิดว่าความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนได้ หรือคนคนนี้เขาจะเปลี่ยนได้นะคะ แต่คนคนเดิมเนาะ ก็เหมือนหนังสือเล่มเดิมนะคะ ตอนจบก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ The Sun นะคะ ตรงนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนวันอาทิตย์นะคะ The Sun นี้บางคนบางท่านนะหนึ่ง อาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว อาจจะมีเด็กด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์แบบว่ามันเหมือนมันยังไม่ขาดอะตรงเนี้ยนะคะ มันยังไม่เลิกขาดอะตรงนี้นะ หรือ The Sun นี้บางคนบางท่าน หรือ The Sun นี้นะคะ บางคนบางท่านนะ อาจจะเป็นคนโดดเด่นหน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนโดดเด่นหน้าตาดีมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณอาจจะไม่ชัดเจนในสิ่งที่คุณเลือกในสิ่งที่คุณตัดสินใจ คุณยังกลับไปในความสัมพันธ์ เพราะคาดหวัง เพราะคิดว่าใครคนเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีธงในใจแล้วก็ได้เห็นไหมนะคะ คุณมีความกล้าที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมตรงนี้นะคะ ห้าไม้เท้านี้นะคะ บางคนบางท่านนะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ขัดแย้งกันนะคะ เหมือนคู่ขัดแย้ง เหมือนคู่ที่ความคิดทัศนคติที่มันไม่ลงตัวกันนะคะ ขัดแย้งกันไปหมด คิดไม่ตรงกัน ความเห็นไม่ตรงกันนะคะ คุณก็ยืนหยัดในความคิดของตัวเอง เขาก็ยืนหยัดในความคิดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย บางคนบางท่านความสัมพันธ์ก็มีคนอื่นที่พยายามเข้ามาเสี้ยมมาสอน ยุแยงตะแคงรั่วนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นบุคคลที่สามก็ได้ คนในครอบครัวก็ได้ เพื่อนก็ได้นะคะ มาเป่าหูในความสัมพันธ์นะ หรือเป็นปัญหาเรื้อรังก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นนะ แต่ว่าตอนนี้แม่หมอว่าการตัดสินใจบางอย่างของคุณ ความกล้าหาญในบางอย่างของคุณนะ มันอาจจะทำให้ปัญหาขัดแย้งเนี้ยยุติลงแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมา The Star นะคะ คุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีกุมนะคะ ตรงนี้นะ The Star นี้นะคะกับ The Sun นะ คุณเป็นคนโดดเด่นนะ บอกอย่างนี้นะคะ โดดเด่นหน้าตาดีหรือโดดเด่นในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ บางคนบางท่านทำงานที่แบบว่าใช้หน้าตาเป็นหลัก มีชื่อเสียงก็ได้ นะคะ ตรงนี้ นะอ่าแล้วความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่ผ่านมานะ แม่มองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนมีเขาก็เหมือนไม่มีนะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหงาๆนะคะ ต้องทำความเข้าใจ ต้องมีใครบางคนที่พยายามปรับจูนตัวเองนะคะ พยายามที่จะจูนตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์ นะคะ ตรงนี้ นะ แต่ว่าตอนนี้แม่หมอว่าตัวคุณก็อาจจะ ออกมาอยู่เงียบๆนิ่งๆคนเดียว นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากคิดอะไรเงียบๆคนเดียว ไม่ค่อยได้พูดคุยกับเขา ไม่ค่อยได้ติดต่อเขาตั้งแต่ห่างกันมานะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ Justice นะคะ คุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีตุลคนวันเสาร์ Justice คือการตัดสินใจนะคะ การคิดอะไรแบบใช้เหตุใช้ผลนะคะ ตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปเลย นะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับตัวเอง นะ ไม่เคยให้ความยุติธรรมกับกับตัวเองเลย ไม่ไม่เคยให้ความเท่าเทียมกับตัวเองเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตอนนี้คุณก็เลือกที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองละ เลือกที่จะให้ความเท่าเทียมกับตัวเองละ นะคะ ตรงนี้นะ ความรักที่ที่ผ่านมานะ เป็นฝ่ายที่คอยปรับจูน ปรับตัว นะ คอยแบบ ทำให้ถูกใจเขาอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้ไม่ละนะคะ ตรงนี้นะ ตอนนี้คุณเลือกที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง นะคะ ตรงนี้ นะ หรือบางคนบางท่าน Justice นี้นะคะ ช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ เอกสารอะไรไหม การเซ็นสัญญา การเซ็นข้อตกลง นะคะ บางคนบางท่านนะ อาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันหรือเปล่าคะช่วงนี้ นะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ใบถัดมา Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะ คุณอาจจะเป็นคนลัคนาราศีธนูมีนนะคะ คนวันพฤหัส กงล้อแห่งโชคชะตานี้นะคะ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่ แม่หมอบอกเลยนะว่า เป็น กงล้อที่แบบว่าเกิดจากการกระทำนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอว่าตอนนี้ สิ่ง เลวร้ายในชีวิตคุณอะนะคะ มันก็จะค่อยๆออกไปจากชีวิตคุณ นะคะ ตรงนี้นะ มันกำลังจะนำสิ่งดีๆ นำเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณ นะคะ ตรงนี้ นะ ใบถัดมานะคะ ตรงนี้นะ เก้าถ้วยนะคะ ตรงนี้นะ เก้าถ้วยนี้เป็น เก้าถ้วยที่แบบว่า เก้าถ้วยของความพอใจนะคะ ตรงนี้นะ อิ่มอกอิ่มใจสบายใจพอใจนะ เห็นไหม เก้าถ้วยนี่คือถึงมันจะไม่เต็มก็ตามนะคะ ตรงนี้นะ มันไม่ใช่สิบถ้วยเนาะ ตรงเนี้ย มันคือเก้าถ้วยนะคะ ถึงมันจะไม่เต็ม ถึงมันจะไม่ครบ ถึงมันจะไม่สมบูรณ์ มันก็เหมือนคุณกับเขาแหละนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามรักษาสถานะ รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ เพื่อให้มันให้มันเติมเต็ม ให้มันครบสมบูรณ์ คำว่าครอบครัว คำว่าเราก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้แล้วนะ คุณไม่ได้รักษา คุณไม่พยายามที่จะรักษาไว้แล้ว นะคะ ถึงตอนนี้มันจะไม่เติมเต็มเห็นไหม คุณก็มีความสุขนะคะ แม่หมอว่าพลังงานของคุณมีความสุขนะตอนนี้ มีความพออกพอใจ สบายอก สบายใจ อิ่มอกอิ่มใจ มากกว่าตอนที่มีเขาในชีวิตของคุณอีกก็ได้นะคะ ตรงนี้นะที่แม่หมอเห็น พลังงานของคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูพลังงานของคนคนนั้นบ้างนะคะ ว่าคนคนนั้นเขาเป็นใคร นะคะ ดูคำใบ้เกี่ยวกับเขาบ้าง นะ ที่ผ่านมานะคะ จนถึงตอนนี้นะ จนถึงตอนที่คุณกับเขาห่างกัน คนคนนี้เขาเป็นอย่างไร มาดูคำใบ้เกี่ยวกับคนคนนั้นของคุณบ้างนะคะ ตรงนี้นะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้นะ สามไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกล คนที่มีระยะทาง คนที่มีระยะห่างกับคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนทางออนไลน์ก็ได้ หรือเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ หรือไม่เขาก็เป็นฝ่ายที่ไปดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ไปดึงมือที่สาม ไปดึงบุคคลที่สามก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่การดึงเข้ามาแปลว่าเขาหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เห็นไหม นะ เขาเลือกที่จะหันหลังให้คุณก่อนนะคะ ตรงนี้นะ แล้วแม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้คนคนนี้เขาอาจจะ รอคอยการติดต่อมาก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ อ่ะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะ คนต่างชาติ คนต่างจังหวัด คนต่างประเทศก็ได้นะคะ คนที่มีระยะทาง คนที่มีระยะทาง ระยะห่าง หรือเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการคมนาคม การขนส่ง การเดินทางก็ได้นะคะ เหล็กก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ รถอะไรอย่างนี้ก็ได้ ยานพาหนะก็ได้นะคะ The Chariot นะ คนคนนี้เป็นคนลัคนาราศีกรกฎได้ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ ก็เหมือนกับสฟิงซ์สองตัวนะคะ ตรงนี้นะ มันมีความแตกต่างนะ ระหว่างคุณกับเขา แม่หมอว่าอาจจะเป็นความคิดทัศนคติก็ได้ และตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเอาชนะก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทีนี้ใบถัดมานะคะ Eight of Swords หนึ่งดาบนะคะ คนคนนี้ แม่หมอว่าช่วงเวลานี้นะหนึ่งดาบนะคะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะที่เป็นฝ่ายเลือกตัดคุณ นะคะ หรือไม่การกระทำเขานั่นแหละที่ตัดคุณ นะคะ ตรงนี้นะหนึ่งดาบนะ แล้วหนึ่งดาบนี้เป็นไปได้ช่วงนี้คนคนนี้เขากำลังตัดสินใจบางอย่าง เขามีธงในใจบางอย่างเกิดขึ้นกับเขานะคะ มีความชัดเจนบางอย่างนะคะ Page of Cup นะ เด็กถือถ้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ แล้วตัวเขานะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้อายุน้อยกว่า นะ แปลว่า คนคนนี้อาจจะมีความคิดที่ค่อนข้าง ไม่โตตามอายุตรงนี้ นะ แล้วแม่หมอว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ตั้งแต่ตัดขาดกับคุณไป ตั้งแต่ห่างกับคุณไป หรือตั้งแต่เลิกลากับคุณไป แม่หมอว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันทำให้เขาคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขา เขาเริ่มแบบ ค้นพบแล้วว่าในใจลึกลึกๆของเขาความรู้สึกของลึกๆของเขาอะมันมีคุณอยู่ นะคะ ตรงนี้นะอ่ะทีนี้ใบถัดมานะคะ Nine of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้นะคะ แม่หมอว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินมีทองอยู่นะคะ มีความมั่นคงพอสมควร นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตั้งแต่ตัดขาดกันนะ แม่หมอว่าคุณกับคนคนนี้ก็ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่รอการติดต่อมาของคุณ นะคะ ตรงนี้นะอ่ะทีนี้ใบถัดมานะ Temperance นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนลัคนาราศีธนูได้นะ Temperance นี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมนะ มันเป็นความแตกต่างอะนะในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุก็ได้ ความคิดทัศนคติ มุมมองการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น เชื้อชาติศาสนาก็ได้ที่มันแตกต่างกันนะคะ และระหว่างคุณกับคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนทางไกล อย่างที่แม่หมอบอกเนาะ มีระยะทาง มีระยะห่างก็ได้ นะคะ จะเจอกันทีอาจจะต้องเดินทางไปมาหาสู่กันก็ได้ นะคะ ตรงนี้ นะ อ่ะ ทีนี้ใบถัดมา เอาออกมาสองใบเลยนะคะ เมื่อกี้นี้เก้าดาบนะคะ ตรงนี้นะเก้าดาบนี้นะ แม่หมอว่าตั้งแต่ที่คนคนนี้เขาตัดหรือเขาเลิกกับคุณไปนะคะ จริงๆแล้วเขาก็คิดถึงคุณนะ ตรงเนี้ย นะ แม่หมอว่าคนคนนี้เขาก็ยังเครียด ยังนึกถึงคุณ ยังฝันถึงคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมเก้าดาบนะ หรือไม่ชีวิตเขาช่วงนี้ หรือช่วงที่ตัดกันไปอ่ะ เขาอาจจะไปเจอเรื่องเครียดๆก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ King of Wands นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะ King of Wands นี้นะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นะ เป็นคนที่มั่นใจใน ยังไงดีล่ะ เหมือนมั่นใจในตัวเองมากๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องหน้าตา เรื่องสังคมอะไรอย่างเงี้ย นะ แม่หมอว่าดีไม่ดีคนคนนี้เขาอาจจะรอการติดต่อสื่อสารของคุณอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ รอการติดต่อมารอการทักมาของคุณนะคะ ทั้งที่คนคนนี้เขาก็นึกถึงคุณนะ แอบคิดถึง แอบฝันถึง แอบนึกถึงนะคะ แต่เขาก็นิ่งนะ เห็นไหมตรงเนี้ย นิ่งแล้วก็ไม่ทำอะไร นะคะ ตรงนี้นะ เจ็ดดาบนะคะ ตรงนี้นะ เจ็ดดาบนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ เขาอาจจะดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอก นะ อาจจะดึงใครเข้ามาก็ได้นะ ตัวเลือกทางเลือกของเขา หรือถ้าไม่ใช่การดึงใครเข้ามาแปลว่าเขาก็หันหลังให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ เข้าไปแอบแชทแอบคุยกับใคร แอบโทรหาใครบางคนนะนะคะ เขาคิดว่าคุณจะไม่รู้ไม่เห็น คุณจะจับไม่ได้ นะ แต่ความลับมันไม่ไม่มีในโลกนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ดาบที่มันหล่นอยู่นะ มันเหมือนหลักฐานนะคะ ที่มันเหลืออยู่นะตรงเนี้ย นะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม นะคะ นะ ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับ ผล กรรมนะคะ ย่อมได้รับสิ่งนั้น นะคะ ตรงนี้นะ เขาคิดว่าเขาจะรอดตัวนะ แต่แต่จริงๆแล้วเขาไม่รอด นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะ คนคนนี้ที่แม่หมอเห็นนะคะ พลังงานของเขา อ่ะ ทีนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ นะ ความคิดความรู้สึกของเขานะ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ตอนนี้นะ เรามาดูกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้นะ Eight of Swords นะคะ หนึ่งดาบนะ เขาบอกว่า เขาอยากเคลียร์ นะคะ ตรงนี้เขาอยากเคลียร์ เขาอยากส่งข้อความหาคุณ เขาอยากติดต่อไปหาคุณ เขาอยากทักไปหาคุณ เพื่อเคลียร์ความสัมพันธ์อีกครั้ง เพื่อเคลียร์ความสัมพันธ์อีกรอบ หรือเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขาโสดแล้วนะ เขาเคลียร์ตัวเองแล้วนะ เขาไม่มีตัวเลือกไม่มีทางเลือกไม่ได้แอบคุยกับใครแล้วนะก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณ นะคะ ใบถัดมานะ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยนะ เขาบอกว่าเขาอยากขอโทษคุณนะตรงเนี้ย นะคะ เขาอยากขอโทษคุณ นะ ในความไม่ดีของเขาที่ผ่านมา แล้วก็อยากง้ออยากขอคืนดีคุณด้วย นะคะ ตรงนี้นะ อัศวินถือถ้วยออกมาละ นะ อยากง้อละ อยากขอคืนดีละ อยากเคลียร์ความสัมพันธ์ละนะคะ เจอ Hierophant นะคะ คนคนนี้นะ เขาอยากพูดคุยกับคุณจริงๆนะ ที่แม่หมอเห็น นะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณแล้วเขาก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น หรือไม่ตอนนี้เขาก็เคลียร์ตัวเองแล้วอะนะ เขาเคลียร์ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นละ ไม่มีใครละนะ หรือไม่มีตัวเลือกไม่มีทางเลือกละ ไม่ได้แชทไม่ได้คุยกับใครละก็ได้นะคะ ที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ตรงนี้นะ จะแฮงแมนนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคนคนนี้นะคะ ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ก็มีคุณคอยช่วยนะ ตรงนี้เห็นไหมผู้หญิงคนนี้ คอยเอาน้ำมาให้ คอยเอานู่นเอานี่มาให้นะคะ นะ เหมือนเขาที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็ตาม เหนื่อยอะไรก็ตาม เขาก็มีคุณอยู่อยู่เคียงข้างนะคะ ตรงนี้นะ ตอนที่มีเขาก็เหมือนไม่นึกถึงข้อดีตรงเนี้ยนะคะ พอไม่มีเขาก็มานึกถึงข้อดีตรงนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็อยากได้คุณกลับมานะคะ ทีนี้ใบถัดมานะ ห้าไม้เท้านะคะ ตอนนี้เขาเขาเลิกฟังใครแล้วนะนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีใครเข้ามาแทรกแซงเข้ามาเป่าหูอะไรก็ตาม ตอนนี้เขาไม่ฟังอะไรละ เขาเลือกเขาเลิกฟังความคิดของคนอื่นละนะคะ ตอนนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเองนะ และเขาจะยืนหยัดในความคิดของตัวเองนะคะ คือความคิดที่อยากจะง้อคุณนี่แหละ ที่ผ่านมาไม่ว่าใครจะมาเสี้ยมาเป่าหูนะคะ หรือมาแทรกกลางเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะหลงคารมอ่ะ หลงเชื่อหรือไปฟังคนอื่นไม่ฟังคุณ แต่ตอนนี้เขาไม่ฟังใครละนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ใบถัดมานะคะ Page of Swords เด็กถือดาบนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้นะ นะ ความคิดของเขาเกี่ยวกับคุณนะมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วดีไม่ดีคนคนนี้เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะคะ แอบสืบว่าคุณเป็นยังไงแล้วช่วงนี้ คุณไปคุยกับใครหรือเปล่า คุณไปมีคนอื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบส่องแอบสืบชีวิตคุณนะคะ ตอนนี้นะ สองไม้เท้านะคะ ตรงนี้เห็นไหม พลังงานก่อนหน้านี้คือสามไม้เท้านะคะ ตอนนี้ไม่มีสามไม้เท้าแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่เราละตรงนี้นะคะ คนคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เหลือแค่เรา มีแค่คุณกับเขาแล้วนะ ตอนนี้เขาเคลียร์ตัวเองแล้วนะ ตอนนี้ เวลานี้คนคนนี้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากสื่อสารกับคุณนะคะ ดีไม่ดีอาจจะส่งข้อความมาแล้วก็ได้นะ แต่คุณอาจอาจจะไม่ตอบนะ หรือไม่ คุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขาแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ สามไม้เท้าตรงนี้นะคะ แม่บอกว่าพลังงานตรงนี้นะ มันสองไม้เท้าแล้วก็สามไม้เท้าขึ้นมา คนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะคะ เขาติดต่อสื่อสาร เนี่ยเห็นไหม เห็นเหยี่ยวตรงนี้ไหม เหมือนเป็นการส่งข้อความไปหาคุณอะแล้วก็รอคุณอยู่ตรงนี้ รอคุณตอบกลับ รอคุณแชทกลับมา รอคุณตอบกลับมานะคะ คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอะคือเขารอคุณอยู่นะตรงนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ เขารอคุณอยู่ รอให้คุณกลับมานะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคนคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาหันหลังให้ความสัมพันธ์ นะคะ เลือกที่จะหันหลังให้คุณ ไม่เห็นความดี ไม่เห็นคุณค่าของคุณ และเลือกที่จะไปฟังคนอื่น หรือให้คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ นะคะ เขา เขาอยากหันกลับมานะ แล้วก็อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากขอโทษคุณ อยากง้อคุณ ตอนนี้เขาเคลียร์ตัวเองแล้วนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ พลังงานของคนคนนี้นะ คนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ ตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นนะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดนะคะ สามารถมอบพลังงานบวก ฮีลจิตใจให้คุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ